ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองนะครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาถ่าย ผมสิถ่ายควายนะครับสวัสดีปีใหม่นี่ ควายพญหำสุยว่าซั่นว่า บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดครับพวกอ่ะเป็นฝูงเลยครับ ควายตั้งสิบยี่สิบตัวครับ คือไปเลยครับธรรมชาติสบายเต็มทงเต็มทาเลยนี่จักว่าพดครับ อยากเอาออกครับมันหลายโพดครับ นี่ เบิ้งครับเบิ้งบรรยากาศด้วยครับพี่น้องเด้อ เออเบิ้งเบิ้งครับ นี่ วันนี้ตัวผมจะขายด้วยครับนี่ นี่อยู่ แม่ลูกครับ ลูกปูครับ ไปมาเบิ้งครับ ครับเบิ้งเบิ้ง ครับ เบิ้ง มันตีลูกอยู่ประมาณลูกตัวที่สามอยู่หรอกครับก็ถือว่าก็ ก็ถือว่าบ่แก่ก็ถือว่าบ่นั่นหรอกครับก็พ่อเลี้ยงอยู่หรอกเบิ้งครับ ลูกลูกตัวสามลูกปู่นะครับ ลูกประมาณ สี่ห้าเดือนนะครับ ความ ครับก็ถือว่านี่แหละครับกล้วยบ้านๆก็ได้สิ เบิ้งเอาครับก็สิบ่ได้บรรยายครับก็เบิ้งตามสภาพนี่แหละครับ <laughs> ชาวบ้านครับ ถือว่าได้อยู่ดอก ขาก็ถือว่าได้บ่บ่กี่ไรหรอกครับธรรมดาเฮาหางก็ บ่ลามปานใดมันบ่คือหางงัวครับหางก็บ่พัวปานใดดอกหางก็อยู่ข้างเขานี่ล่ะหางอย่าเกินอยู่ดอก แล้วก็ตามนี้ล่ะครับ เบิ่งครับ นั่นล่ะ ลูกสามแล้วครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณ ร้อยสามสิบบวกรวมนี่ล่ะครับเบิ่งแล้ว ครับ มันก็อยากเขาคาราบาวเนี่ยครับควายมันก็เป็นจังซี่ล่ะ เออไล่ลูกกันมาไล่ลูกมาครับนั่นล่ะ นะฮะลูกมันลูกลูกลูกไส้ครับ ลูกก็จะได้อยู่ดอกที่หาเดือนนะครับ ครับนั่นละ ไล่มาไล่มาเออนั่นละพอดี เนี่ยเอาไปเลี้ยงนะครับผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงครับผมก็ ว่าพ่อเลี้ยงนี่แหละคือปล่อยเรื่อยครับนี่ปล่อยธรรมชาติเบิ่งลูกไส้ครับ อ่ะครับ ใช่ครับ สี่หาเดือนแล้วครับลูกไส้ก็ถือว่างามอยู่ครับ ออก เหลืองๆครับงามดีครับ เอาไปเลี้ยงพี่น้องเปิดราคาไว้สามหมื่นห้าพันเลยครับ ส่งให้พี่เธออีสานนะครับโทรมาเลยครับศูนย์เก้าเจ็ด สองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับสุภาพฟาร์มครับ ผมเป็นคนส่งเองจัดส่งเองคือเขาครับ นั่นละ มาก็ทักมาโทรมาก็โทรคุยโทรมาเล่นน้ำกันก็ได้ครับปีใหม่ครับ นั่นละ เบิ้งครับ <laughs> เออ มันก็เป็นมันเป็นสองตัวนะครับเป็นแม่ลูกครับ โทรมาคุยกันครับ นั่นละ ผมก็ว่าพ่อเลี้ยงอยู่แหละครับมันก็บ่แม่นแม่น้อยเด้ครับแม่กลางๆเขาอยู่ครับร้อยสามสิบบวกลบอยู่ ครับ นั่นแหละ พ่อได้อยู่ดอกครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับลูกนะลูกของว่าลูกงามอยู่เด้ครับลูกงามเด้ ลูกได้เลยครับลูกเป็นออกเหลืองๆเลยครับ ผมว่าไหนเบิ่ง นั่นแหละ ลูกตัวพุ่นนะครับตัวนี้บ่แม่นเด้อตัวนี้มันมาอยู่ร่วมกันมันเถกันครับ ครับ ครับ นั่นละพิจารณาเบิ่งโทรหาครับ ปีใหม่ครับ